สวัสดีครับ สวัสดีท่านครับต้อมหาอยู่หากินครับผม นี่พบกับผมอีกแล้วนะครับ การหาอยู่หากินนะครับ ใส่บ่วงหนูนะครับ วันนี้ นี่มารถใหญ่ครับ มาด้วย พ่อใหญ่มัมครับนู่นรอไปแล้วครับ กับพ่อใหญ่เสือ สามคนนะครับ นี่เราก็จะนอนนี่ครับผม สัมภาระของเรา บ่วงของเราก็ร้อยหลังเหมือนเดิมครับ บ่วงดีครับผม อ่าของหนูครับผม เอา เอาเลยครับ หลังแรกครับผม อุ้ยของอย่างงามพี่น้องเอ้ย เอาลองดูครับ รอลุ้นรอลุ้น แดดช่วงนี้ก็ร้อนหน่อยนะครับผม ช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นหน่อย วันนี้แดดจัดจ้านเลยครับ ครับผม หลังแรกครับ ขอให้มันหมานเด้อ รูเบลิ่มเลยครับผม อ่า อยู่ในก่อไม้เนี่ย เอา ข้างในก็มีครับ โอ้หลายรูครับผม ดูคลองครับ คลองโอ้โห คลองหนูครับผม เบิ่งพี่น้อง โค้งมันออกมานี่ครับ ไปข้างข้างหน้านู่นแหละ โอ้แดดก็ร้อนครับพี่น้องเอ้ยวันนี้ เดี๋ยวจะใส่ไปเรื่อยๆครับ นั่งพักบ้างอะไรบ้างครับ <laughs> แดดจัดจริงๆครับผม ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงครับ ใส่บริเวณนี้แหละครับผม บ่วงร้อยหลังครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเวลาใส่ก่อนเนาะ ค่อยมาลุ้นด้วยกันครับ รับชมบรรยากาศช่วงค่ำครับผม เดี๋ยวเรามาหาทำอะไรกินกันครับ ค่อยยามบ่วงของเราครับ ยายหม่ำยังใส่ไม่เสร็จเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปทำบ่วงก่อน เพิ่มอีกสักสิบหลังก่อน ครับ แล้วก็จะพักอยู่นี่แหละครับวันนี้ หมายของเราครับ
มาเมืองเปิดแรง
ว่าจะเฮ็ดบ่วงอีกสัก สิบหลังอยู่
โอ้ที่เสาะตัวนี้ละ
อ้าวโอ้ย
แต่มันก็มันคันไม่ได้เนาะ
มองนั่นยังว่าทันใส่อยู่
เรียนไปถือจงไว้มันเรียนไปนี่แม่น
จงไหวมันแลนแนว
ไม่ใช่มอมเห็นโอ้ยจะใส่แล้วเมื่อกี้
วันนี้น่าจะพาเมื่อเอาผลของใจเนี่ยอยู่เงินยังเป็นร้อยกว่าผล
ว่าสิเสียบแล้ว เสียบมันถือของข่อยแท้นะ
โอ้ย นี่จักหน่อยเนี่ยไปใส่ไว้ได้นี่
อยู่ไหนไม่พูดบ่
นี่มึง
โอ้
เรียนกล้องใหญ่อยู่หนูใหญ่เลยน่ะ
หนูใหญ่เลยเนี่ย
เป้เลยเป้อยู่
หนูไงหนูหน่อยละ มีที่อัดสวนเขาอยู่ บ่ได้เบิ้งเขาเนี่ยมันทางสายเบิ้งเสียหมาย
ก็เห็นน่ะเห็นแต่กรงหนูทั้งหลัง
อ๋อ
สามสี่อัน หัว ตัวนี้ลอยใส่หนูตัวนี้ เนี่ยมาแบบ
กงหมาบ่แม่นบ่ เอาหมาไป กงหมาหน่อย กงหมาหรือกงหนู
กรงหนู นี่ห้องกับ
ไปครับผม
ไปเอาเดิน
ได้เวลายามแล้วครับ
ลุยลุยลุย
ลุยลุยลุยตัวของมัน
ทุ่มหนึ่งแล้วครับผม มันมาทุกคนครับ
จะเป็นยังไงติดตามชม
ติดตามชม
ตอนต่อไป
ใครจะเป็นหมูเป็นจ่า
คืนนี้คืนนี้ บุญ
โอ้ย กระสอบคือใหญ่แท้น่ะ
ทู
ฮะ
ของแท้
คือสิเอาหลายแท้น่ะ เรียบร้อยแล้วครับ เอา เจอตัวแล้วครับผม เรียบร้อยครับ โอ้ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผม อ๋อเก็บ ไปครับลุ้นกันต่อครับผม ได้แล้วครับแต้มหนึ่งครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม หนูกำลังออกครับ ยังอยู่ครับ หลังนี้ คือดึงมาอย่างนี้เนาะนี่ เฮ้ย อุ้ย หลุดครับผม ได้ ว้าด โอ้หนูใหญ่ดินี่ ขาดเลยเนี่ย เรียบร้อย เออไปไถท้องนี่ ยามเบิดแล้วบ่นี่
นั่นก็หนีพูดของคิด
โอ้ย โอ้มองนั่นน่ะ โพนี่เนี่ย
ยอมมาด้วย
หนูโอ้ยขาดตัวหนึ่งสงสัยตัวใหญ่แห่ง
ขาด
อืม พันจน โอ้ยามเสร็จแล้วครับผม ได้ตัวหนึ่งครับอ้าหนู หนูหน่อยครับ อ้าวรอลุ้นรอบสองครับผม เกิดหมานอีกแล้วมั้งนี่
มัน
ฮะ
หนูน้อยหนูหน่อย
ใส่
นั่น
สองตัวบ่ ป้าสองตัวจึงไหน
ใช่ตัวใหญ่เนาะ
สี่ตัว
สี่ตัว
เป็นไง
อู้ ใส่สวยอยู่
สวยเหรอใส่สวยเนาะ
อืมอืม
ตอนนี้ทานแล้วละ
เบิ่งดีล่ะ
ไป มันไปกินข้าวเย็นแล้ววันนี้
ใส่ ใส่ของ
โอ้
ใส่ของพี่มัม โอ้ยคือกันเถอะฮะ โอ้ยตัวนี้นะปล่อยซะ
ไปดีกว่าเนาะ
ตัวเดียว คือกันเลย รุ่นเดียวกัน
กูรักหันไปใส่เนาะเห็นตัวหูจวเนาะบ่เห็นบ่วงเนาะ
ไม่ใช่
ไปถูก
พูดอยู่ละป่าพุ่น
ไปถูกอยู่ทางไหนนี่
ถึงพุ่นอยู่ภาคพ้นเจ้านั่นไปสามหลังกันถึงตัวหนึ่งบางไงก็ใส่ไง
โอ้ บ่
มันนี่ได้สอง
หืม
ตัวลงไปก็ถึงเลยร้องเจ้าแล้ว เจกันแท้ตัวนี้
อ๋อ
อ่ะกินเลยอ่ะทำไฟไว้
รอลุ้นกันไหมครับ นึ่งข้าวก่อนครับผม
ออกมาแล้ว คนตอกก็ไฟใหม่มือเว้ย
โอ้ยข้าวเหนียว
มีดเบาตอกว่า
เอา
เอาเลยตอกไว้
หืม
ตอกเอาคักๆมึง
<laughs> มันสิสุกเลยได้นี่บ่ต้องดอก
ลุกเลยวะ
อืม
เอาไว้เทศข้างอันนั้นที่ล่ะ
เมนูของเราครับวันนี้ครับ
นะจะหน่อยจังไปเอามาสุกที่นี่เลยเนาะ
ออมหนูออมหนู
เดือมดีเนาะ
ขับมันเต็มมันก็ใส่หัวไว้ไม่หมดละ
อ่า
บ่ติงบ่หยังเลยโอ้ยอยู่
ออมหนูครับผม
โอ้ยตายเว้ยจะไปส่องมันมัน
ซื่ออยู่
ยอดแล้ววันนี้
เช้ากลัวเขาห้าวกลัวบ้านแล้วได้ดูพี่ว่าอุ้ย
เลยครับโคหนูโคหนู
เจ้ากันหลาคนว่า มือแรกได้นี่วะ บ่มีไม้ข้อไม้เนาะมือแรกโอ้ยมีใครตายลายหนู
เอ้ย
คนที่มาได้นอกบ้านเออ มาแล้วก็ทำงาน ก็ใส่เลย
อืม
เนี่ย
เอาคนลงที่ล่ะ
มา
อ่ะ
อือหือ
โอ้ยให้ยังมันเดือดเหรอ
มันหอมแมนคนวันไปบุกกูลงน้ำ เอ้ย
มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อออมหนูคืนนี้ครับ
เอา กินอาหารอร่อยอร่อยต้องใจ้เย็น
โอ ย บอกเลยนะนี่
ๆน้ำนิดเดียวเลย
อย่าคนแห้งได้สิขอ
แล้วแล้วเอา
เด้อครับผมโอ้ยเนื้อแบบงามๆครับ
เข้าไปเนี่ย เออ
มันๆหนูธรรมชาติครับผม
มันมัน
เอ้ย
โอ้ยตัวเดียว
ตัวเดียวก็เสียวได้
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวหรือสามสามตัวเนี่ยสามตัวบ่
สี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวบ่ เอ้
เนี่ยเด้ออู้ตาย
ย มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอันหนามมาลงจะหน่อยก่อน
ข้าวใหม่ๆนี่ครับ
เด้อเด้อ
มือข้าวร้อนๆ
ข้าวร้อนๆ
อ้าวอ้าว
เออ
รับคุณอีกนิดจังหน่อยนะเออ
มาครับผม
เออ
เอา
กินด้วย
เอา
บาดเอา
กันครับ
หวานนี่เอาเอานั่งลงเลย
เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวจำให้พะไงเขาก่อนหลง
เออจำเอาให้เพิ่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย มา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 ข้าวน้ำกัน
มามามา ทำกันเด้อ
ออมเด็กครับออมเด็กเดี๋ยวออมอีกรอบนึง
สงสัยหนูสิปวดข้างแล้วละ
ว่ามันเม็ดคือปลาสึกเม็ดบอก อืมอร่อยทุกคน เขาเหลือ
ยำได้ ยำได้สิมาเอากูนอนมาปวดคอนวะ
มาครับผมกินด้วยกันครับ ปวดปวดข้าง
เอาหมูเอาหมวกออกก่อนว่าหมวกของหมอแบท
เข้มด้วยอย่างนี้
อืมพอดีพอดี
ได้ปะ
พอดีแต่ว่าขันเท้าเจียวมาจำสิเพชรแห้งเนาะ
แมน
เขาเรือมันขาดมันสายมัน
เขาหอดเขาทอดแห้ง
เพราะว่าเขาต้องหอนแห้ง
จะได้ยอดเดาเนาะ
อืม
แจ๋วเลยเนาะ
เดี๋ยวเลยแหล้ว
ขมขมหน่อย
ไปได้ที่ลำ ขมจังหน่อย
มาเรื่องว่าสิเก็บเสียงคมมา ออมใส่
หาอย่างได้เดินแก่ขม
โอ้ยยำแตกเปาะแตกเปาะแป๊บเดียว
ไปครับผมได้เวลายามแล้วครับผมตอนนี้ก็ สามทุ่มกว่าแล้วครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ครับผมโอ้อร่อยมากครับอ่อมหนูนี่ หนูตรงนี้ก็ยังไม่วิ่งหรอกมั้งนี่ อยู่ใกล้ที่พักเกินครับนี่ ไป ยังอยู่เหมือนเดิม โอ้อ่อมหนูวันนี้สุดยอดเลยครับผม ครับเรียบร้อยครับผมหลังนี้ เราก็หาอยู่ โอ้ย เอาขอเก็บก่อนครับผม ตัวงามๆครับ หลังนี้คือเป็นหนันเนาะพี่น้อง อืม ดีดบ่อยู่ครับ ใส่ไหมครับผม ครับผม ยามเรียบร้อยแล้วครับมาสรุปผลงานครับ พี่น้องเอ้ยบ่หมานดอกบ่หมานคืนนี้ รอบสอง รอบละตัวครับ <laughs> โอ้ยคือใส่ยากเย็นแท้หนู อืม โอเคครับผมเดี๋ยว นั่นแหละต้องมีรอบสามแล้วครับ โอ้รอบละตัวครับผมของอย่างงามครับผม หนูไม่วิ่งครับ ตำไปสองหลัง นอกนั้นก็อยู่เหมือนเดิมครับผม นั่นแหละ รอบสามครับผม เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกัน ตะหม่ำยังไม่มาอยู่ พญาเสือไม่รู้ว่ายังไงเนาะนี่ รอลุ้นกันครับผม ว่าเขาจะได้กี่ตัวครับ อ้าพญาเสือเอามาอีกแล้วครับนั่นน่ะ กี่ตัวนั่นน่ะ สี่
สามสี่ห้า
ห้าตัว เออหนูตัวน้อยๆเนาะ
เออก็ใส่เบิดจังหวะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่สองคือข้างงาม
อืมตัวใหญ่สอง
มันก็บ่มีหยัง รู้จังหวะ
เอ้ย
เอ้ย
ผลงาน
ไปไหนหมดทุกตัว
ดียังได้ตัวผมได้ตัวหนึ่ง
บ่
อืม <laughs> ยังกับตัวหนึ่งนี่นะฮะ
เออ
อ่ะเบิ้งพญายมัม
นี่หม่ำแล้วหลายแล้ว
ฮะ
บ่หมันบ่หมัน
บ่หมานบ่น่ะอุ้ยสามตัวบ่น่ะ
อืม
สี่ต้นน่ะ
สี่ตัว
โอ้ยเอาไว้หันบ่ชักแล้วบ่มาใส่เข้าคน้
โอ หนูก็ตัววัยรุ่นเนาะหนู หนู
ตัวนั้นกำลังขอยแง่ในหูมันว่าตัวบุกใหญ่หนึ่งมันยังมันกำลังออกจากหู
บ่ได้บ่
ตายเขาว่าเขาเลยใหญ่บ่วงไปใส่หมอง
อืมเนี่ยผลงาน
ตายตั้งอยู่ไปจะขาดแล้ว
โอ้ยได้
แต่บ่วงหลังนั้นหาบ่ทันเห็นอยู่
นี่ไปใส่
อยู่ป่าหญ้าคาตัวน่ะ
มันเอาไปใส่ไหน
จักมันแปลนแห้งหาจังได๋ก็บ่เห็น
บ่แม่นแมวบ่ หมาบ่
มันมีตัวใหญ่นะ
โอ้เขาได้สี่ห้าตัวเห่าแล้วตัวหนึ่งโอ้พ่นตัวหนึ่งเนาะเห่านี่ <laughs> อ่ารอลุ้นตอนเช้าหรือรอลุ้นรอบสามเนาะ
เออเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว <laughs> รอรอสาม ไม่ไหวเลยไม่ไหว
รอลุ้นรอบสามครับ
ไหลมันเพิ่นเสียแม่นโตเนี่ย เลิกดัง
ครับผมได้เวลายามบ่วงแล้วครับ รอบสามกันครับผม ห้าทุ่มกว่าแล้วครับ ห้าทุ่มห้าสิบแล้วไปครับเข้าหมายครับผม พี่น้องเอ้ยบ่หมานเลย ของอย่างงามครับ ไม่ตำไม่อะไรเลยครับผมโอ้ย ว่าหนูจะวิ่ง บ่วงยังอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่มานไม่มาน เราลุ้นกันพรุ่งนี้ครับผม บ่วงยังอยู่คือเก่า ไปครับ นี่ก็เกือบตีหนึ่งแล้ว รอบสามแห้วเลยรอบสาม เป็นไง ฮะ
ไม่มีอะไรเลย ว่ายิ่งหนูตัวหนึ่งบ่ถือ
ถูกอยู่บ่
ฮะ
ถูกอยู่บ่
บ่
<laughs>
มันมีผักบัวเลย
บ่ไม่ถูกเหมือนกัน หนู
บ่ถูกเลย
หนูไม่วิ่งเลย
โน่
อืม
มันจังไดวะ
ไหนยามยังสั้นแล้วบ่นี่
บ่แล้วยังทั้งที่เบิด
ก็ยามดนเนี่ย
เอิ้นหนูนำ
หึ
เขามาตัวหนึ่งใส่ยังบ่ถือ
<laughs>
ยิงตอกหน้า
โอ้ย
ใกล้ๆได้ซ้ำดิ ตะกี้ยังเป็นยังโอ้ย
ไม่ถูกเลย ไม่ถูกสักตัวเลย อืม พี่เสือก็ไม่ถูกสักตัวเลยรอบสามนี่เอา ของยังงามครับผม ดูดูไปเหมือนจะ หนูเยอะนะครับ ไม่เป็นไรครับผม ได้ไม่ได้ไม่ซีเรียสครับ รับชมบรรยากาศเอานะครับผม ใส่บ่วงไม่ค่อยมานเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผมตอนนี้ก็ตีห้าสี่สิบแล้วครับ เช้านี้ก็เดี๋ยวจะพามาเก็บกู้บ่วงนะครับ อากาศหนาวอยู่ครับผมเช้านี้ ไปครับผมเข้าหมายกันเลยครับผม เมื่อคืนก็ไม่ ได้สักตัวรอบสาม รอบสองก็แห้วเอ้ยรอบสองก็ได้ตัวหนึ่ง รอบแรกก็ตัวหนึ่งครับ เอ้ยของยังงามครับพี่น้องเอ้ย ของเหมือนจะ บททนเอานะหนูนะ อืมครับอยู่เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ผ่านอยู่ดินี่ วิ่งอยู่ดินี่ หนูหน่อยวะ มาอย่างงามครับผม หนูไม่ถูก ยอมเลย ธรรมดาพญาเสือก็จะ ได้เยอะอยู่นะหนูนะแต่รอบนี้ไม่ค่อยถูก จะใส่มัน เฮ้ย เป็นได้ฟังนั่น เนี่ยมัน บรรยากาศช่วงเช้าครับ รู้ว่าจะเข้าหมายต่อหรือเปล่าครับนี่ ผู้เสร็จหาหมายต่อสายต่อเลยครับผม ยังไม่ได้หนูกลับบ้านเลยครับ มีเชิด โอ้คงยังงามครับพี่น้องเอ้ย บ่วงยังอยู่คือเก่าอยู่ ไอเรื่องของเรื่องมันไม่มีคนมาใส่ ไม่มีหมายคนมาใส่ไว้เลย แต่มันทำไมไม่ถูกเนาะ เป็นได้ฟังโน่นคือบ้าบิ้วบิ้วเถอะ <laughs> เนี่ยมัม <laughs> เนี่ยมัม บ้าวิวเลยเนี่ยมัม <laughs> ใส่บ่วงได้บ่วง ยังไม่ได้พอโต้วันนั้นนะ <laughs> บ่ โอ้ย อยู่คือเก้าอยู่ไหม โอ้ยยอมเลยแนวนี้ โอ้ ขนาดพญายมัมยังไม่ได้สักตัวเลยนะ บ่วงหมดแล้วมั้งนะนะ เออ ดูดิของครับ ดู เอ๊ะแปลกเว้ย ของขนาดนี้นะผมจะบอก ถ้ามันวิ่งนะโอ้ยบททนเอาหนูครับ แต่มันไม่วิ่งคือเก่าก็อยู่ บ่วงคือเก่า ทุกหลังนี่ มันคือเป็นแนวนั้น อืม ใส่บ่วงได้บ่วง <laughs> โอ้ยบ่ผ่านเลยเฮียมัม บ่ตำบ่หยังเลย อยู่ซื่อๆอยู่ ใส่เมื่อคืนแบบไหนแบบนั้นล่ะ แต่พญายเสิร์ชได้อยู่สองตัวนะ แค่หมานเก่าละพญายเสิร์ช แต่หมานบ่หลาย ทำนาก็ได้เป็นซ่านู่นแล้ว เตรียมเก็บของครับ เก็บของขึ้นเฮือน
นั่นนี่โอ้หมากหนุ่มเว้ย ขนาดน้องมองยังถือยังกินขาอยู่หมากหนุ่มเลย โอ้เมื่อย หายใจก่อนมากไม่เมื่อย
เก็บเรียบร้อยครับภูมิ เป็นได้หรอนะ
เขาป้องบ่แต่เห็นบอตัวมันหายนั่น
พะแยงนี่ผมบอกเอาไว้เอาไว้ตรงนี้
ผะแยงเอากำเอากำบ้านอยู่ว่าผะแยงแม่
ฮะ
เอาหอยเป็นต้นศาสตร์นี่
ว่าจะไปใส่บ่วงเลยใส่ครับ
<laughs> หอยไปหอยมาเลยนั่นน่ะ
แต่บ่รับไฟ
ดับแล้ว
มันเทน้ำที่อีกอยู่บ่
ที่บ่หมายล่ำ
ก็เทสิอีกอยู่แต่จะหน่อยบางเทสิอีกจะหน่อยเนาะ กันดีกว่าเกียร์เนาะ
โอ้ยบ่ได้หนูหลายหรอกพี่น้องเอ้ยไม้นี่ พี่ใหญ่มัมได้สามตัวบ่นะ
สี่
สี่ตัว
เออ ซ้ำนั่นละได้ปนหนึ่ง
พอได้ตั้งน้ำพริกเนาะ พี่ใหญ่เสิร์ชได้หลายตัวอยู่เนาะ สิบตัวแล้วพี่ใหญ่เสิร์ช
ว่าหันเราเอามาจากตัว
ฮะ
ว่าหัน
เมื่อเช้าสาม
เอามาสามผลบ่รอบสอง
อืมพี่ใหญ่เสิร์ช
บักลำพลิกเลยบ่
โอ้หนูวัยรุ่น
ตัวละโล
ตัวตัวละโลหนูวัยรุ่น
โอ้ขอยละเงือดหนู
เนาะโอ้ยของมันวะด้านมันนั่น
มันละไปขวดไม่เสืออยู่
โอ
มันควรไปใส่
เอาแล้ว
้ยของอย่างงามครับ
บ่วงซะเองมันควร
เออโอ้ยขอยยอมแฮง
ควรขวยออกมาแล้วไปเปียกอยู่ในดิน
อืม
มันเป็นจังไดบุนี่โอ้ยตายตาย
ในทรายนี่แม่นไม่มัดนี่เออ มันเป็นน้ำหยังอย่างวะมันก็บ่สื่อน้ำทางอ่ะนะนั่น มันมีพ่อโต
ของดีๆเนาะ เป็นจะถูกแห่งบ่ต่ำกว่าสิบโลน่ะนะ พ่อใหญ่มัมนั่น บ่วงตั้งเกือบสองร้อย
เกือบสองร้อยเลยบ่วง
ใส่ตัวไหนก็บ่พอเว้ย โอ้เดี๋ยวสอบปุ๋ยหนึ่งอยู่
ใส่เบิดนี่คิดว่าบ้า
โอ้
หนูนี่
มีแต่ยายเสือแล้วคนหมานเนาะ นี่แหละคนหมานไปทางไหนก็กินแต่ของพญาเสือก็พอแล้วบาดบ่วงหนู เฮ้
ชิ้นหน่อยบ่บ่วง
ที่หน่อยบ่บ่วงไพ่สี่บ่รู้
โอ้
เอวเอวหลากไปหมด ลงนั่นเลย เออลงไปหันละ
พอ พอตัวนี้บ่นี่
ไป
นี่
ตัวเล็ก
นี่น่ะ พะแยงนี่
ฝากเท้าซ้ายดีซ้ายฝ่ายแย่งเลย ยอมยอมเนาะเนี่ยได้ข่อยเอาไว้แล้วบอกเออเอาไว้แล้วเว้ย
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
นอนตื่นแล้วบ่หนูนั่นโอ้
โอ้ยกลับบ้าน
ย ลงดง
เจอกันคลิปหน้าครับ
ของตัวใครเนี่ยเนาะ รุ่นนั้นก็ซ้ำนั่นก็ยังไข่อยู่
สวัสดีครับผม
มาพอได้กินครับ
ไปไปไป
เอาแล้วแล้วเศร้า
กลับบ้าน